ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Charge Up Cars แหล่งรวมเครื่องจักรพลังสูงที่รวมพลัง ความแม่นยำและประสิทธิภาพเข้าไว้ด้วยกันแม้ว่าเราจะพาคุณไปสัมผัสรถยนต์สมรรถนะสูงบนท้องถนนอยู่บ่อยครั้ง แต่วันนี้เราจะพาคุณบินขึ้นฟ้าไปกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ระดับตำนานที่ยังคงเป็นกำลังหลักของอำนาจทางอากาศสมัยใหม่ นั่นก็คือ General Dynamics F-16 Fighting Falcon รุ่นปี 2025 เครื่องบินขับไล่แบบหลากบทบาทที่ผสมผสานความเร็ว ความคล่องตัวและระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยเข้าไว้ในแพลตฟอร์มการรบสุดล้ำ F-16 Fighting Falcon ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความยืดหยุ่นและเชื่อถือได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์การทหาร ด้วยจำนวนการผลิตมากกว่า 4,600 ลำ และใช้งานโดยกองทัพอากาศมากกว่า 25 ประเทศทั่วโลกทำให้ F-16 ยังคงเป็นกำลังหลักของแนวหน้าในปี 2025 รุ่นล่าสุดนี้ได้รับการพัฒนาต่อยอดจากแนวคิดเดิมในฐานะเครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบาสู่การเป็นแพลตฟอร์มรบที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและความสามารถสำหรับสงครามยุคใหม่ หัวใจหลักของรุ่นปี 2025 คือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน General Electric F110 GE132 ที่ให้แรงขับเกือบ 32,000 ปอนด์ทำให้ F-16 สามารถบินด้วยความเร็วสูงกว่า Mach 2 และมีสมรรถนะยอดเยี่ยมทั้งในภารกิจสกัดกั้นทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน โครงสร้างที่น้ำหนักเบาผนวกกับระบบควบคุมแบบ Fly-by-wire ช่วยให้เครื่องบินลำนี้มีความคล่องตัวสูง สามารถเอาชนะการรบกลางอากาศและการต่อสู้ระยะประชิดได้อย่างเหนือชั้น ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ F-16 รุ่น 2025 ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่รวมถึงเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายในระยะไกล นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลในห้องนักบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบเล็งผ่านหมวกนักบิน และความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ช่วยให้นักบินมีการควบคุมภารกิจและการรับรู้สถานการณ์ที่ดียิ่งขึ้น แม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกคุกคาม ในด้านอาวุธ F-16 ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความยืดหยุ่นสูงที่สุดในโลก สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย เช่นขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder AIM-120 AMRAAM ระเบิดนำวิถี JDAM และขีปนาวุธ AGM-88 HARM พร้อมด้วยปืนกลภายในขนาด 20 มิลลิเมตร M61 วูลกันสำหรับการรบระยะประชิดด้วยตำแหน่งติดอาวุธหอลายจุดและความสามารถในการปรับเปลี่ยนบทบาทตามภารกิจทำให้ F-16 เหมาะทั้งสำหรับการป้องกันทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินหรือแม้แต่ภารกิจลาดตระเวน F-16 รุ่น 2025 ยังมาพร้อมการปรับปรุงด้านโครงสร้าง เช่นการติดตั้งถังเชื้อเพลิงแบบ conformal ที่เพิ่มระยะปฏิบัติการและการเสริมความล่องหนที่ช่วยลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบ และทำให้เครื่องบินลำนี้เป็นพลังสนับสนุนที่ทรงประสิทธิภาพในการปฏิบัติการร่วม แม้จะอยู่ในการใช้งานมาหลายทศวรรษ แต่ F-16 Fighting Falcon ยังคงพิสูจน์ว่าตนเองยังไม่ล้าสมัย ด้วยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มันยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่แบบหลากบทบาทชั้นนำที่สามารถแข่งขันกับเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 ได้ด้วยเทคโนโลยี ความคุ้มค่าและดีไซน์ที่ผ่านการทดสอบในสนามรบ ขอบคุณที่รับชม Charge Up Car ที่ที่เราพาคุณไปไกลกว่าท้องถนน สู่โลกแห่งการครองน่านฟ้า หากคุณชอบการรีวิว F-16 Fighting Falcon รุ่นปี 2025 อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปเจาะลึกเครื่องจักรพลังสูงอีกมากมายจากเรา